ไอ้สวัสดีทุกคน ผมคือทีนที
มีติดไฟด้วย
อย่ายิงเฉยฉันนะเพื่อน
มานี่เลย นี่การจะลอง เออไม่ใช่อะไรอะไรเนี่ยอาจจะได้ ไม่รู้ นี่คือปากของผมนั่นเองใช่ไหมที่
ใช่นี่คือบ้านของพวกเรา
จะแล้วอ้าว
ผมคือทีนที
ใช่
ทุกคนอาจจะรู้ นี่ไงตัวผม
นี่ก่อนนี่คือในด้านของเขา ใช่ ไปคือ
เอาละเพื่อนเราวันนี้เราจะไปดูเราไปเล่นน้ำกันเถอะ
ใช่แล้ว
จะสนุกมากเลย
ว้าว
อาหาร
มีหิมะมีอะไรด้วย
เย้ฉันได้ลงน้ำแล้ว
อ่ะไปดูข้างล่างเถอะ
ข้างล่างจะมีรังซอมบี้อยู่
นี่การจะลองนะครับผม การจะลอง เออบุกบ้านเอ๊ะซอมบี้บุกบ้านกัน
ซอมบี้บุกบ้าน
ตรงนี้คือมีที่หลบภัยมันหายว่าออกออกแล้ว ตูม
นี่คือสโนโกเลมซึ่งเป็นยามของเรา
โอ้โหโอ้โหแหลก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 
นี่คือ ซอมบี้
เอง
เดี๋ยวน้ำยาไปให้มันเลยเพื่อน
ถึงอาจจะโดนไม่หมดก็เถอะ
ใช่
โยนไปก่อนเผื่ออันนี้
โอเค
หรือเอาขวานเลย
เอาละ มาเอาของมาแล้วคิดกันว่ามันจะตีเราไหม เอาละเอาละโอ้มันตีอะไรเพื่อน
โอ้โห เดี๋ยว
ฆ่ามันวิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหแหลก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 อะไรดีอ่ะโอ้โหโอ้โหต้ม
ฆ่ามัน ฆ่ามัน
โอ้โหอะไรเนี่ยมันเป็นอะไรอยู่ดีก็แหลกโอ้โหตัวตบก็แรงปกตินะเนี่ยเดี๋ยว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 ไปนึงนะขอ
ยิงมั น
โอ้โหแหลกตรงนี้มาครับเพราะว่ามันพุ่งออกมาเยอะโอ้โหช่วยด้วยครับช่วยก่อนช่วยก่อน
ว้า
ทำอะไรไม่ได้เลย
ย โอ้ ดาบเพื่อนดาบ
โอ้โหแรงมากๆตรงนี้โอ้โหช่วยด้วย
เราจะจมน้ำตายแล้ว
ออกไม่ได้
ออกมาแล้ว ฆ่ามัน
โอ้ตีไม่ได้เลย มันแหลกซอมบี้เมื่อกี้เนี่ยออกมาโคตรเยอะเลย โอ้โหโอ้โหน่าจะระเบิดมั้งใครระเบิดหรือเปล่าเนี่ย ไปด้วย ไม่หนึ่งไม่หนึ่งโอ้โหแรงมากทุกคนใช่ไหมที่ที่
เล็กมาก
ต้องถอยจากบ้านก่อน ไปด้วย โอ้โหโคตรแหลกเลยโอ้โหนี่แหลกโอ้โหมันแหลกอะไรเนี่ย
เพื่อนจุดตัวฉันเลย
นึงนะ
ฉันจะสละชีวิตตัวเองเพื่อบ้านของเรา
ไปเลยอะ เอาไม่โดน
จุดฉันซะเพื่อน ฉันจะสละชีวิตตัวเอง
ต้องไปทางบ้านเพราะว่าจะโอ้โหว่าละมันแหลกอะไร
จุดฉันเลย โอ้ไม่นะฉันโดนตีเพื่อนถอยออกมาก่อน มันไม่สนใจฉัน จุดฉันเลย ลาก่อนโลกใบนี้
ไม่
เพื่อ
ต่อจากการแล้วล่ะ ตัวก็ตายแล้ว ไม่เลย ก็ตายแล้วไหมไม่ไม่ ต้องบีพอนะโง่ โอ้เรียบร้อยเพื่อนหายไปไหนแล้วเพื่อนตายแล้วไม่เนาะ ตรงนู้นมาทำอะไรนั่นอ่ะ โหเลเวลเยอะมากเลย ว้าว เก็บดีกว่า เยอะเลย พวกมันอยู่ไหนกัน ไง ผมดูว่างดีกว่า เฮ้ยตัวมันขี่เด็กมันขี่กันนี่ว่า เอ้า ขี่
<laughs> ขี้แกะ
อ้าวพูดได้ไงเนี่ยมานี่เลยไอเด็กเวน
ฉันจะฆ่าแก ฉันจะฆ่าแก แย่ ต้อง
เหมือนก่อนอะไรนั่นน่ะ ไม่โดนอีก ขวามาแล้ว เฮ้ย มาจังเนี่ย น่าจะหมดแล้วมั้ง เป็นไงบ้าง
อ๋อ มันจะไม่เสร็จ อาจจะเยอะพอตัวเลยนะเนี่ย
เอ๊ะเสียงอะไรน่ะ
ฉันช่วยยิงดูนี่นะนั่นนะนี่นะอ๋อยิงไม่โดน
โอ้ย
อ่า ตายไปซะ
ไม่นะต้องไปนี่แล้วล่ะ ดูข่าวดีกว่า ว่าจะมีอีกไหม ไม่มีอีกแล้วมั้งน่าจะมีมั้งหรือเปล่า แต่ซอมบี้เนี่ยน่าจะไม่รู้จะมีไหม มันก็ตายแล้ว ทำไงดี จะเกมทุกคนจบคลิปแล้วใช่ไหมทุกคนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรไปกันเถอะ
ใช่ ใช่แล้ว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  มาอย่าฆ่าฉัน
อันนั้นคือบ้านของเราครับใช่ไหมทุกคน
เสร็จแล้ว
อันนี้คืออะไรนี่ อะไรวะ เดี๋ยวมานึง เวลาที่จะ เป็นไงบ้างครับที่มีคนแบบนี้ มันเป็นไงบ้าง
ลาก่อน